เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านสวยบรรยากาศดีพร้อมอยู่ยกพื้นกำลังสวยเลย ใกล้ถนนหลัก สามสี่ศูนย์ ครับ บนพื้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางวา อากาศดีมีเพื่อนบ้านเดินทางสะดวกและยังมีพื้นที่เหลือไว้ปลูกผักปลูกต้นไม้ผลไม้ได้อีกนะครับห่างโรงพยาบาลแค่ สี่จุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง ใกล้ตลาดใกล้ตัวเมือง ไม่เปลี่ยวไม่กันดารนะครับ หาของกินง่ายใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆอันเงียบสงบครับ เป็นสไตล์บ้านสวน ถนนไม่เปลี่ยวนะครับ มีไฟส่องสว่าง มีไฟถนนกลางคืนสว่างไสว ตัวบ้านสภาพดีสะอาดนะครับ กับราคาเพียง แปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ หลังนี้ แปดแสนเก้าหมื่น บาท คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวยๆพร้อมอยู่เลย แปลงนี้อยู่อำเภอศรีประจันต์จังหวัดสุพรรณบุรีครับ เดินทางจากเซ็นทรัลเวสเกตแค่ หนึ่งร้อยสอง กิโลเมตร ประมาณชั่วโมงนิดๆเท่านั้นเอง ห่างจากตัวเมืองสุพรรณ ยี่สิบสอง กิโล จากตัวอำเภอศรีประจันต์ เจ็ดจุดห้า กิโลเท่านั้นครับ เนี่ยเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย จะนัดดูที่ดูบ้านหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อโดยตรงได้ ทางเราเพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ